ประเภท แอล จี บี ที เนี่ย เราก็ไม่มีอาหารไม่มีที่อยู่อาศัยล้อมปัญหาสามสี่เคยไหม ลำไยคือซีรีส์แต่ก่อนมี main conference จะมี pre ก็มีความ romanticize ประเทศ
เห็นภาพผลต่อ
ประชาธิปไตยในประเทศไทย
สาธารณะเออทำรักชายทางชายเป็นไปทำงานเป็นผู้ให้บริการ
ไงบ้างค่ะมันเหมือนกันไหมค่ะ จากไรพัฒนาสร้าง
ก็เป็น Asian Girl Award สองพันยังไม่ถึงควรมีการแก้ไขแล้วก็
นะคะเขามีบทบาทต่อเรื่องนี้
มูลนิธิสร้างสรรค์อนาคตเยาวชน ร่วมมือกับคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์ลำปาง ในการที่จะผลักดันให้เกิดการสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนแบบเฟมินิสต์ ในครั้งนี้เราจึงทำค่าย Young Feminist Camp เพื่อที่จะให้นักศึกษาจำนวน สี่สิบ กว่าคนได้มาเรียนรู้ทฤษฎีเฟมินิสต์ และนอกจากนี้เราได้ยังได้เรียนรู้การนำแนวคิดทฤษฎีแบบเฟมินิสต์ไปขับเคลื่อนและทำงานจริง ผ่านน้องๆเยาวชนที่เป็นชนเผ่าพื้นเมือง ซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวอยู่ในชุมชน ลุกขึ้นมาส่งเสริมให้เกิดโรงเรียนชนเผ่าพื้นเมือง สร้างองค์ความรู้ให้กับผู้หญิงในมิติเรื่องสิทธิมนุษยชน ความเป็นธรรมทางเพศ ความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ รวมถึงผลักดันให้เกิดงานวิจัย Feminist Participatory Action Research ในการที่จะพัฒนาความเป็นธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อม น้องๆเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองของเรา ได้นำความรู้เหล่านี้ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเยาวชนที่อยู่ในสถานศึกษา ทำให้เกิดทั้งองค์ความรู้และความเข้าใจว่าจากแนวคิดทฤษฎีจะนำไปสู่ภาคปฏิบัติได้อย่างไร และเราก็ทำให้เกิดผลสำเร็จก็คือว่าน้องๆได้สะท้อนการเรียนรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในมิติทฤษฎีเฟมินิสต์แนวทางการขับเคลื่อน และที่สำคัญที่สุดเราได้สร้างมุมมองที่รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน ความเป็นธรรมทางเพศ ความหลากหลายทางเพศ และนี่เองคือ approach หรือรากฐานที่เราอยากจะวางให้เกิดความรู้ความเข้าใจ สร้างผู้นำและนำไปสู่การสร้างกระบวนการเคลื่อนไหว Young Feminist ที่มีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง ในระดับประเทศกับสถาบันการศึกษาและกระบวนการเคลื่อนไหวสังคม รวมถึงเรามีเป้าหมายว่าจะนำเสียงกระบวนการการเคลื่อนไหวเหล่านี้เชื่อมโยงให้ไปสู่การเคลื่อนไหวในระดับนานาชาติ ซึ่งเราก็มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนผ่านเครือข่ายเฟมินิสต์ในระดับเอเชียแปซิฟิก หรือที่ใกล้ที่สุดในตอนนี้จะมีการขับเคลื่อนที่เรียกว่า เอวิด Forum ซึ่งจะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร เป็นการรวมกลุ่มกันของนักเคลื่อนไหวจากทั่วโลกกว่า สี่พัน คน น้องๆเยาวชน ชนเผ่าพื้นเมืองของเราจะเป็นตัวแทน พาความรู้ความเข้าใจจากชุมชน พาเสียงและความต้องการของน้องๆ Young Feminist ในประเทศไทย ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเฟมินิสต์จากทั่วโลก
คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรานะคะก็ได้มีโอกาสนะคะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆที่ทางมูลนิธิสร้างสรรค์อนาคตเยาวชนจัดขึ้นให้นักศึกษา สี่สิบ คนนะคะจะเห็นได้ว่าเรื่องของสิทธิมนุษยชนสิทธิทางเพศรวมถึงเรื่องของสิทธิทางสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะเราไม่เคยรับรู้เลยนะคะว่าปัญหาต่างๆในชุมชนไทยนะคะในบ้านเมืองของเรานะคะเป็นปัญหาที่ยังมีอยู่และไม่เคยหายไปนะคะซึ่งสิ่งที่เด็กๆได้มาเรียนรู้ในวันนี้นั้นนับว่าเป็นก้าวแรกนะคะของนักศึกษาสังคมสงเคราะห์ปีหนึ่งนะคะที่ได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องพื้นฐานของความเป็นมนุษย์พื้นฐานของการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนอย่างแท้จริงนะคะซึ่ง เมื่อเด็กๆได้เข้ามารับรู้ปัญหาตรงนี้นะคะก็ได้สร้างความตระหนักนะคะในการที่จะมองเห็นปัญหาและจะนำความรู้เหล่านี้ไปขับเคลื่อนสังคมหรือประเด็นพื้นฐาน เป็นความรู้ที่เป็นประเด็นพื้นฐานในชีวิตของเขานะคะที่จะไปทำงานเพื่อสร้างสรรค์สังคมดีๆต่อไปนะคะก็ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราได้พบก็คือมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยและเป็นพื้นที่ที่ทำให้เขาได้เรียนรู้นะคะว่ายังมีผู้คนอีกหลายคนหลายกลุ่มนะคะที่ ตั้งใจที่จะทำงานเพื่อสร้างความเป็นธรรมทางสังคมให้เกิดขึ้นนะคะซึ่งการที่เราติดอาวุธทางปัญญาหรือว่าให้เครื่องมือกับเด็กๆนะคะในการที่จะไป ทำงานต่อไปในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะถ้าเกิดว่า มหาวิทยาลัยไหนคณะไหนนะคะมีโอกาสที่จะเรียนอยากจะเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะคิดว่าโครงการดีๆของมูลนิธิสร้างสรรค์อนาคตเยาวชนนี้ค่ะเป็นโครงการที่ จะทำให้นักศึกษาของท่านนะคะเป็น คนที่พร้อมที่จะออกไปทำงานเพื่อที่จะ มีมุมมองทางสิทธิมนุษยชนสิทธิทางเพศและสิทธิเพื่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงสิทธิของชนเผ่าพื้นเมืองนะคะในการที่จะไปขับเคลื่อนสังคมต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
จากสองวันที่ได้ร่วมกิจกรรมนะคะก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนของชนเผ่าพื้นเมืองแล้วก็สิทธิของผู้หญิงค่ะ ค่ะสิ่งที่ทำให้ได้เรียนรู้มากขึ้นของ สิทธิมนุษยชนนะคะก็คือด้วยการที่เป็นชนเผ่าเหมือนกันก็ได้รู้ว่าสิทธิมนุษยชนของชนเผ่าเนี่ยมันมีหลายอย่างคือบางอย่างที่เราไม่เคยรู้ว่าสิ่งนี้เรามีสิทธิ์มันเรามีสิทธิที่จะได้รับแล้วก็ได้รู้ค่ะว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็ควรที่จะมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราควรจะได้รับตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของสิทธิของผู้หญิงค่ะก็คือด้วยการที่เป็นชนเผ่าก็มีความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับผู้ชายเป็นใหญ่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือว่าเราชินกับมันแล้วเราก็เลยไม่มี ไม่ได้เรียกร้องเกี่ยวกับสิทธิของผู้หญิงสิทธิของตัวเองก็จากที่มาค่ายก็ทำให้ได้รู้มากขึ้นค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์แบบนู้นแบบนี้สามารถทำแบบนี้ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้ของผู้ชายค่ะ
ที่หนูได้เรียนรู้วันนี้นะคะนั่นคือการที่เราได้เรียนรู้สิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นอยู่ในสายงานของหนูค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเฟมินิสต์เฟมินิสต์เนี่ยในความคิดแรกก็คือผู้หญิงเพื่อนหญิงพลังหญิง แต่ว่าในตอนนี้มันเปลี่ยนความคิดค่ะเฟมินิสต์ที่พี่ๆเขาบอกก็คือการเคลื่อนไหวทางสังคม การเคลื่อนไหวที่หลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม หรือว่าการเมืองสังคม วัฒนธรรม หนูคิดว่าวันนี้หนูแบบเต็มอิ่มมากแล้วอยากจะให้ค่ายเนี้ยมันมีจัดแบบนี้เรื่อยๆ ถ้าได้มีโอกาสได้ไปร่วมค่ายอีกครั้ง ก็อยากจะไป ไปร่วมกับพี่ๆ แล้วก็ไปรับฟัง ก็หวังว่าหนูจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการไปเคลื่อนไหวทางสังคม แล้วก็อนาคตก็อยากจะเป็นการผลักดันให้กับรุ่นต่อไปได้มาอยู่ในที่นี้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีการทุจริตคอร์รัปชันการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ซึ่งบางทีเราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราถูกฝังแนวคิดนี้ไว้ แล้วก็เกษตรกรลงทุนปลูกพืชแต่ไม่ได้กำไรเป็นหนี้
Young Feminist Camp ในครั้งนี้นะคะ เราในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิสร้างสรรค์อนาคตเยาวชนนะคะ ก็ได้เรียนรู้แล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มาพบเจอกับน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางนะคะ ก็นี่เป็นได้เป็นครั้งที่สองที่เจอกับน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งแล้วก็นักศึกษาปีสองนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วที่ได้ไปแชร์เรื่องงานวิจัย เอฟ พา นะคะ แล้วครั้งนี้เองค่ะก็เป็นค่ายของ Young Feminist Camp นะคะ แล้วก็เราได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันเอ่อเกี่ยวกับงานวิจัย แล้วก็การใช้แนวคิด Feminist นะคะในการทำงานวิจัยร่วมกับผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมือง แล้วก็เยาวชนที่มีความหลากหลายทางเพศในชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองทั้งสี่ชุมชนนะคะ แล้วก็สิ่งที่ดีใจมากๆก็คือในกระบวนการครั้งนี้ค่ะ น้องๆสะท้อนกลับมาว่าน้องๆเอ่อเข้าใจแล้วก็ตระหนักถึง การใช้แนวคิด Feminist ในการ ขับเคลื่อนประเด็นเคลื่อนไหวทางสังคมนะคะ แล้วก็รวมไปถึง เรื่องสิทธิมนุษยชนด้วย เรื่องเพศด้วย แล้วก็สิทธิความหลากหลายทางเพศ และรวมถึงการเข้าถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ว่าคนทุกคนที่แบบจะขับเคลื่อนต่อไปด้วยการเป็นขบวนการเคลื่อนไหวค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ในค่ายของ Young Feminist Camp นะคะ ได้สร้างแนวคิด Feminist แล้วก็แรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะคะ เราเชื่อว่าน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์ในอนาคต หรือว่าจะไปอยู่จุดไหนนะคะ น้องๆสามารถนำแนวคิดเหล่านี้นะคะ แล้วก็ไปใช้ปรับใช้ในบริบทที่น้องเป็นอยู่ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเราจะทุกคนนะคะ เราจะสร้างขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อความเป็นธรรมทางสังคม แล้วก็ความเป็นธรรมทางเพศด้วยกันค่ะ
ได้เห็นถึงอาจารย์ที่เห็นความสำคัญถึงเรื่องเฟมินิสต์แล้วก็เรื่องประเด็น gender ต่างๆนะคะที่อยากให้นักนักศึกษาที่เพิ่งมาเรียนใหม่ก็ได้มีแนวคิดในการ ตั้งเป้าหมายแล้วลงไปทำงานนะคะ แล้วก็ได้เห็นถึง น้องๆที่มาจากหลายๆที่นะคะที่น้องเขาไม่รู้ถึงปัญหาที่เขาเผชิญว่าเขาก็ได้รับผลกระทบทางทั้งสิ่งแวดล้อมหรือว่าสังคมหรือว่า ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนเหมือนกัน และน้องๆก็เห็นถึงเป้าหมายในการเรียนในการทำงานที่จะผลักดันสังคมไปในทางที่ที่ดีขึ้น
รู้สึกดีค่ะที่เราเห็นเด็กรุ่นใหม่สนใจแล้วก็ สนใจปัญหาที่อยู่รอบตัวสนใจแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่เข้าใจปัญหามากขึ้นเงี้ยค่ะในส่วนตัวของเราที่ที่แต่ก่อนเราทำงานในชุมชนหรืออะไรก็ตามเราเราทำงานบางทีรู้สึกว่ามันมันโดดเดี่ยวมากที่เราไม่มีเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ทำงานด้วยกันค่ะแต่พอพอเห็นน้องๆที่เข้ามาทำเข้ากิจกรรมด้วยกันแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยกันแล้วก็พร้อมที่บอกว่าบางคนมีบอกว่าพร้อมที่จะเอาไปปรับใช้หรือไม่ก็นำไปเป็นแนวทางในการทำงานก็ ก็รู้สึกมีมีแรงผลักดันมากขึ้นในการที่จะทำงานเพื่อชุมชนมากขึ้นค่ะ
เข้าใจเรื่องอำนาจ ความสัมพันธ์เชิงอำนาจ เรื่องสิทธิ์ เรื่องเพศนะคะ แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสถาบันต่างๆ
นี่เองที่เราเรียกการเคลื่อนไหวขบวนการ Young Feminist Movement และที่สำคัญที่สุดเราอยากเห็นการ empower น้องๆเยาวชนปีละ หนึ่งพัน คนในอีก สิบ ปีข้างหน้า เราจะมีเยาวชน หนึ่งหมื่น คน เพื่อที่จะสร้างขบวนการเคลื่อนไหวที่เข้มแข็งและเปลี่ยนแปลงสังคมเป็นธรรม